ยุทธการเกตตีสเบิร์กมันไม่ใช่แค่การรบกันธรรมดานะครับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์เลย ในตอนนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญ แล้วก็ราคาที่ต้องจ่ายด้วยชีวิตคนจริง ๆ ซึ่งมันหล่อหลอมให้การรบครั้งนี้กลายเป็นตำนานที่เราพูดถึงกันจนทุกวันนี้ เพื่อที่จะเข้าใจภาพใหญ่ของสงครามครั้งนี้เนี่ยนะครับ เราลองมาเริ่มจากเรื่องเล็กๆ กันก่อนดีกว่า เรื่องของชายคนหนึ่งกับธงผืนหนึ่งที่เขาสาบานว่าจะปกป้องมันด้วยชีวิต คนที่เราพูดถึงก็คือพันเอกแฮร์ริสันเจฟฟอร์ดครับ แล้วนี่คือคำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้กับชาวเมืองของเขา ตอนที่ได้รับมอบธงผืนใหม่ เขาพูดว่า ข้าพเจ้าจะเป็นผู้พิทักษ์และปกป้องมันเป็นพิเศษ โห ฟังดูหนักแน่นมากเลยนะครับ แล้วเขาก็ทำตามสัญญานั้นจริง ๆ ครับ ในสนามรบที่เกตติสเบิร์กท่ามกลางความวุ่นวายโกลาหลในทุ่งข้าวสาลีเนี่ย เขาพุ่งเข้าไปปกป้องธงผืนนั้น แล้วก็ถูกแทงด้วยดาบปลายปืน มันแสดงให้เห็นเลยว่าธงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผ้าผืนหนึ่ง แต่มันคือเกียรติยศ คือจิตวิญญาณของทั้งกองพันเลย ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ การเสียชีวิตของเขาเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะครับ เขาเป็นนายทหารฝ่ายสหภาพที่ยศสูงสุดที่เสียชีวิตจากดาบปลายปืน ตลอดทางสงครามเลย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้ายของการรบแบบประชิดตัว แล้วก็ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้ามากๆของเขา แล้วคำพูดสุดท้ายของเขา ตอนที่ถูกหามออกจากสนามรบ ก็คือ แม่ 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 มันเป็นอะไรที่สะเทือนใจมากเลยนะครับ เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่าเบื้องหลังสัญลักษณ์ เบื้องหลังเกียรติยศต่างๆ เนี่ย มันคือราคาที่มนุษย์ต้องจ่ายจริง ๆ และมันก็นำเราไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีกว่า เออ แล้วทำไมพวกเขาถึงต้องมาสู้กันล่ะ ใช่ครับ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนอย่างเจฟฟอร์ดต้องมาสละชีวิตในสนามรบแบบนี้ เราคงต้องย้อนกลับไปดูกันที่รากเหง้าของความขัดแย้งที่มันแบ่งประเทศนี้ออกเป็นสองฝ่ายเลย คำถามก็คือ สงครามครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ เป็นเรื่องของสิทธิของแต่ละรัฐ หรือว่าจริง ๆ แล้ว มันเป็นเรื่องของทาสกันแน่ คำตอบเนี่ยมันชัดเจนและหนักแน่นมากครับ มันคือเรื่องของทาสล้วนๆเลย ทางวิทยาลัยการสงครามกองทัพบกสหรัฐ เขายืนยันเลยนะคะว่า ประเด็นอื่นๆ อย่างเรื่องสิทธิของรัฐเนี่ยมันเป็นแค่ข้ออ้างที่แตกหน่อออกมาจากประเด็นหลักนี้ นั่นก็คือการดำรงอยู่แล้วก็การขยายตัวของระบบทาสนั่นเอง คือเรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ แต่มันสะสมมานานหลายสิบปีเลย ไล่มาตั้งแต่ข้อตกลงมิสซูรีที่พยายามจะรักษาสมดุล ไปจนถึงกฎหมายแคนซัสเนแบรสกาที่ทำให้เกิดความรุนแรง แล้วก็คำตัดสินคดีเดรดสกอตที่สั่นสะเทือนรากฐานของชาติไปเลย คือทุกย่างก้าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับการเดินเข้าใกล้สงครามที่ดูแล้วยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ เอาล่ะ พอสงครามมันปะทุขึ้นมาแล้วเนี่ย ทั้งสองฝ่ายก็มีเป้าหมายแล้วก็แผนการที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสองชาติสองยุทธศาสตร์เนี่ยมันเป็นยังไง สำหรับฝ่ายเหนือหรือที่เรียกว่าสหภาพเนี่ยนะครับ เป้าหมายหลักของเขาเลยก็คือ รักษาสหภาพเอาไว้ คือลินคอล์นต้องการจะพิสูจน์ว่าการแยกตัวออกไปเนี่ยมันผิดกฎหมาย ในขณะที่ฝ่ายใต้หรือสมาพันธรัฐเขาต้องการแค่สิ่งเดียวเลยครับ คือเอกราช เขาอยากจะเป็นประเทศของตัวเอง ซึ่งไอ้เป้าหมายที่มันต่างกันสุดขั้วนี่แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดทุกการเคลื่อนไหวในสนามรบเลย ทีนี้พอเรามาดูเรื่องทรัพยากรกันบ้าง โอ้โห ความแตกต่างนี่มันน่าตกใจเลยนะครับ ฝ่ายเหนือเนี่ยมีประชากรมากกว่าเป็น สอง เท่า มีศักยภาพทางอุตสาหกรรมถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของประเทศ แถมยังมีระบบการเงินที่มั่นคงกว่าเยอะ ในขณะที่ฝ่ายใต้นี่แทบจะไม่มีอะไรเลย ความไม่สมดุลตรงนี้แหละครับ ที่บีบให้ฝ่ายใต้ต้องสู้ในแบบที่แตกต่างออกไป ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยก็คือ ฝ่ายใต้ไม่มีทางชนะในสงครามที่มันยืดเยื้อได้เลยครับ เพราะอะไร เพราะเขาไม่มีโรงงานผลิตปืนใหญ่ หรือสร้างทางรถไฟได้เร็วเท่ากับฝ่ายเหนือ การทำสงครามบั่นทอนกำลังเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับการฆ่าตัวตายสำหรับพวกเขานั่นแหละครับ และนี่แหละครับคือหัวใจของกลยุทธ์ของฝ่ายใต้เลย ตามหลักการของคลาเซวิตเนี่ย พวกเขาไม่จำเป็นต้องบุกไปยึดวอชิงตัน หรือไม่ต้องทำลายกองทัพฝ่ายเหนือให้หมดเกลี้ยงก็ได้ สิ่งที่ว่าเขาต้องทำก็คือทำให้สงครามมันยืดเยื้อทำให้มันนองเลือด จนฝ่ายเหนือทนไม่ไหว แล้วก็ยอมเจรจาสันติภาพไปเอง พูดง่ายๆคือ แค่ต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ทำลายใจสู้ของฝ่ายเหนือให้ได้ก็พอ แล้วเรื่องนี้ก็นำเรามาสู่แม่ทัพผู้เป็นตำนานของฝ่ายใต้ครับ โรเบิร์ต อีลี และแผนการที่มันทั้งอาจหาญแล้วก็เสี่ยงสุดตัวของเขา แผนที่จะตัดสินผลของสงครามให้ได้ในฤดูร้อนปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม นั่นเอง คือหลังจากที่ลีคว้าชัยชนะแบบสุดยอดที่ Chancellorsville เนี่ย เขาเชื่อว่าเวลาของฝ่ายใต้มันเหลือน้อยเต็มทีแล้ว การตั้งรับเฉยๆ มันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป เขาต้องเป็นฝ่ายรุก ต้องบุกขึ้นไปทางเหนือ แล้วก็บังคับให้เกิดการรบแตกหักที่จะตัดสินชะตากรรมของชาติ นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดที่นำไปสู่เกตติสเบิร์กครับ แล้วสิ่งที่ลีต้องการเนี่ย มันไม่ใช่แค่ชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เขาต้องการสิ่งที่เรียกว่า สงครามกวาดล้าง คือเขาต้องการทำลายกองทัพฝ่ายเหนือให้สิ้นซากไปเลย เพื่อบีบให้ลินคอล์นต้องยอมแพ้ นี่มันไม่ใช่การบุกเพื่อหาเสบียงธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการเดิมพันเพื่อจบสงครามให้ได้ในครั้งเดียว และคำพูดของลีเองก็ยืนยันเรื่องนี้ชัดเจนเลยครับ เขาบอกว่า ข้าพเจ้าจะสร้างความตื่นตระหนก และทำลายล้างกองทัพสหภาพให้สิ้นซาก โห นี่คือความทะเยอทะยานที่มันน่ากลัวมากเลยนะครับ คือจะทำลายทั้งกองทัพ แล้วก็ขวัญกำลังใจของคนทั้งชาติในครั้งเดียว แต่ว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ดูเหมือนจะไร้เทียมทานเนี่ย กองทัพของลีกำลังมีปัญหาใหญ่ซ่อนอยู่ครับ สโตนวอลแจ็กสันมือขวาคนสำคัญของเขาเพิ่งเสียชีวิตไป ผู้บัญชาการระดับสูงหลายคนก็เป็นคนใหม่ที่ยังขาดประสบการณ์ นี่คือวิกฤตด้านภาวะผู้นำที่มันดันมาเกิดขึ้นในจังหวะที่เลวร้ายที่สุดเลย และทางฝั่งสหภาพล่ะกำลังทำอะไรอยู่ คำตอบก็คือกำลังวุ่นวายโกลาหลเลยครับ พวกเขาเพิ่งจะเปลี่ยนผู้บัญชาการกองทัพคนใหม่ แล้วก็ต้องแข่งกับเวลาเพื่อหยุดยั้งการบุกของลีให้ได้ ซึ่งสถานการณ์ทั้งหมดนี้แหละครับ ที่กำลังจะนำไปสู่การปะทะกันที่เมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่าเกตติสเบิร์ก ท่ามกลางความสับสนอลหม่านเนี่ยนะคะ ประธานาธิบดีลินคอล์นได้ส่งสารที่ชัดเจนมากๆ ถึงนายพลของเขา เขาสั่งว่ากองทัพของลีต่างหากคือเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่ริชมอนด์นี่คือการปรับเปลี่ยนแนวคิดครั้งสำคัญเลยนะครับ จากการยึดเมืองหลวงของศัตรูไปสู่การทำลายกองทัพของศัตรูให้ได้ และผู้บัญชาการคนใหม่ จอร์จมีดก็ทำหน้าที่ได้อย่างน่าทึ่งมาก ลองคิดดูสิครับ เขาเพิ่งเข้ารับตำแหน่งแค่ สาม วันก่อนการรบ แต่เขาสามารถสร้างภาพรวมของสถานการณ์ให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน วางแผนสำรอง ส่งคนไปหาข่าว แล้วก็ปรับเปลี่ยนเส้นทางส่งเสบียง คือเขานำระเบียบกลับคืนมาสู่กองทัพได้ ในช่วงเวลาที่มันสำคัญที่สุดจริง ๆ แต่ในขณะที่ฝ่ายสหภาพเริ่มตั้งหลักได้ ฝ่ายใต้กลับกำลังเผชิญกับความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงเลยครับ เจมส์สจวตผู้บัญชาการทหารม้า ซึ่งเปรียบไปก็เหมือนกับหูและตาของลีเนี่ย ได้ขาดการติดต่อไปทำให้ลีเหมือนคนตาบอดสนิทเลย ไม่รู้เลยว่ากองทัพสหภาพอยู่ที่ไหน การปะทะกันที่เกตติสเบิร์กมันก็เลยเกิดขึ้นจากความบังเอิญ ซึ่งเป็นความบังเอิญที่อันตรายถึงชีวิตจริง ๆ เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เลยนำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า เมื่อเราต้องเจอกับวิกฤต มีข้อมูลไม่ครบ และก็อยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล ระหว่างการวางแผนอย่างเป็นระบบ แบบมีด กับสัญชาตญาณอันกล้าหาญแบบลี อะไรมันสำคัญกว่ากัน นี่เป็นคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องกลยุทธ์และการตัดสินใจมาทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับ